หนุ่มสาวเอ๋ยเจ้าดินเจ้ารน
แรกเลยทีเดียวก็ประมาณ ห้าหก ปีมาแล้ว มันเกิดขึ้นเองในบ่อเล็กอยู่ทางด้านนู้น เกิดขึ้นเองโดยอาตมาก็เห็นมันเป็นพืชเขียวๆขึ้นมาก็เลยสงสัยว่าคืออะไร ก็ไปมันเป็นบ่อน้ำบำบัดเต้าหู้เก่า โรงเต้าหู้ก็มีน้ำบำบัดทิ้งอยู่ มันก็เกิดมีพืชชนิดนี้ขึ้นมา ซึ่งแต่ก่อนอาตมาก็ไม่เคยเห็นมาก่อนหรอก อยู่ๆมันก็มีมาเองนะแล้วเมื่อเอาไปทดลองดูว่าโรงครัวเขาจะใช้ได้ไหม ล้างให้สะอาดเอาให้เขาก็เหมาะสมมาก ก็เลยขยายบ่อต่อนะตั้งแต่นั้นมาก็เลยขยายมากลายเป็นบ่อใหญ่ที่เห็นข้างหลังเนี่ย การดูแลแรกๆเราก็ลองผิดลองถูกไม่รู้จะยังไง แต่เพราะไม่มีความรู้เรื่องนี้มาก่อน แต่เมื่อทำไปทำมามันก็เริ่มเข้าใจขึ้นว่าจะทำยังไงให้ผำมันรอดไม่ให้มันสกปรก มันมีตัวอะไรที่เป็นศัตรูนะเช่นหอย หอยเชอรี่ หอยกลมๆตัวเล็กๆ มันก็จะมากินผำอยู่ตลอด หรือมีปลาที่อยู่ในน้ำเป็นปลาที่กินพืช อย่างเงี้ยเราก็ทำอะไรเขาไม่ได้หรอก นอกจากในบ่อนี้เมื่อตอนน้ำท่วมใหญ่ เราก็ผำก็ไปหมดแล้ว แต่เราจะเลี้ยงต่อ เราก็ใช้วิธีสูบน้ำออกให้หมด แล้วก็จับปลาที่กินพืชทั้งหลายเอาไปปล่อย ในบ่อนี้ก็จะมีแต่ปลาทั่วไปที่มันไม่ใช่ปลากินพืช อาจจะมีอยู่บ้าง แต่มันก็ไม่ชนะผำเราหรอก ก็มันก็ไม่มีโรคอะไรนะผำ นอกจากว่าเราต้องดูแลอย่าให้ตะไคร่หรือว่าน้ำเนี่ยมันมีฟองอากาศหรือว่าขี้ขี้เลนมันมาจับปึกข้างหน้า มันลอยขึ้นมาจากก้นบ่อ มันจะลอยมาจับปึก แล้วมันจะทำให้ผำเน่า ก็ต้องคอยระวังปั๊มน้ำมาฉีด มีปั๊มน้ำใหญ่มาฉีด ฉีด ฉีดฝอยกระจายผำก็จะสะอาด จะได้ออกซิเจนด้วย ต้องทำความสะอาดล้างอยู่เรื่อยๆ มาสังเกตดู ถ้าผำมันเริ่มจับตัวหรือแน่นมันมันจะหายใจไม่ออก มันก็จะเน่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือหญ้าที่อยู่รอบๆบ่อ ที่มันอยู่ติดกับชายบ่อกันในน้ำเนี่ย ถ้าผำมันเข้าไปแทรกตัวอยู่ในนั้น ผำจะเน่า ดังนั้นต้องให้เด็กๆมาช่วยกันถากหญ้าออก
ค่ะ อ๋อ
อ่า
ท่านคะ กี่วันท่านถึงล้างบ่อผำทีหนึ่งอะคะ
โอ้ยไม่ต้องล้างเลยเป็นปีๆจนน้ำท่วมไปแล้วนู่นเนี่ย น้ำท่วมแล้วมันมีปลาเข้ามานะเราถึงจะล้างปกติไม่ล้างเพราะน้ำนี่จะระบายถ่ายอยู่ตลอด
อ๋อ เพราะน้ำมันมีการระบายเราถึงไม่ต้องล้างบ่อผำ
ใช่เพราะว่าถ้าน้ำมันพร่องเราก็สูบออกมาจากบุ่งนู่นมาใส่มัน
ค่ะ
ลงมาเมื่อมันเต็มที่มันก็ล้นออกมันมีทางท่อระบายอยู่อัตโนมัติ
อ๋อ ค่ะ
เข้าทางนี้ออกทางนู้นไปเลย
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้น
เรียกได้ว่าบ่อผำเนี่ยก็ต้องเป็นบ่อเฉพาะที่มีการระบายน้ำที่ดีด้วย
พอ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 
แล้วแต่สั่งถ้าส่งทุกวันก็
ได้ไหมคะ
ก็มีทุกวันมีทุกวันนอกจากบางฤดูที่ฝนตกหนักๆฝนตกชุกๆมันก็จะไม่ชอบ
อ๋อ ค่ะ มันไม่ชอบฝน
ไม่มีแดดด้วยมันก็ยิ่งเนี่ยฝนตกติดต่อกัน
อ๋อ
สามสี่ วันเนี่ยผำก็จะโทรม น้ำขุ่นผำไม่ชอบ
อืม
ผำชอบน้ำใสแต่เนี่ยมันก็ยังมีลักษณะขุ่นอยู่บ้างแต่ว่ามันมันกว้างมันลึกมันก็เลยพออยู่ได้
ค่ะ
คือเลนดินเนี่ยมันละลายลงไปมันก็ทำให้น้ำขุ่น
ค่ะ
ไม่ดีผำไม่ชอบ
แสดงว่าผำเนี่ยมันเป็นพืชที่ชอบความสะอาด
อ่า
ชอบแสงแดด
ถูกต้อง
ค่ะ
แต่สะอาดเอี่ยมเลยไม่มีปุ๋ยอะไรเลยมันก็ไม่ได้
อา
มันคล้ายๆผักตบชวาเนี่ยถ้าผักตบชวาอยู่น้ำไหนงามผำจะอยู่น้ำนั้นงาม น้ำออกเป็นน้ำบำบัดนิดหน่อยอย่างนั้นจะงาม
ค่ะ
อ่าไม่มีปุ๋ยให้เลยน้ำจืดๆชืดๆใสๆเป็นไม่มีไม่มีสารอาหาร ผำไม่โตหรอก ตามสั่งทำตามสั่งเพราะว่าถ้ามันเหลือเนี่ยอาตมาก็จะส่งตากแห้งตากแห้งไว้
อ๋อ
วันละเป็นวันละถังละถังวันละสิบห้าโลสิบห้าโลช้อนได้ทุกวัน
สิบห้า กิโลกรัม
ใช่
ต่อวัน ท ส่งได้เลยนะคะ แล้วแรงงานล่ะคะท่าน
อืม แรงงานก็ให้ลูกๆเด็กๆนักเรียนนี่แหละมาช่วย ก็มีนักเรียนที่อาตมาสอนอยู่ม หนึ่งก็แบ่งเวรเขาวันนี้สามคน มาช่วยกันนะ
พอ
ถ้าวันไหนวันไหนถ้าไม่สั่งเราก็ไม่ต้องช้อน
สาม คนนี่พอใช่ไหมคะท่าน?
อ๋อสบายสบาย
ขั้นตอนแรกครับ ก็เตรียมน้ำใส่ตรงนี้ครับ แล้วก็ทำความสะอาดก่อนครับ แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปก็ไป ลากผำตรงนู้นครับ
กัน หรือเปลี่ยนมือสั้นให้ยาวกอบโกย หนุ่มสาวเอ๋ยมีผู้ทุกทน บนถนนเส้นทางทอดยาวหนุ่มสาวเอ๋ยภายใต้แสงดาว มีผู้ปวดร้าวรอเจ้าเจือจาง มี